ศัพท์วัยรุ่นยุคใหม่ เย้
คำแรกพระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
ลุงก็พูดอ่ะเก่งนะ สุดติ่ง
กระดิ่งแมว
สุดจัด
ประหลัดบอก
ให้ตายเถอะ
โรบิน
ให้ตายเถอะซาร่าที่บ้าน เออให้ตายเถอะซาร่าเหมือนกัน
โรบินตายเหรอวะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันยอดมาก
กูว่าพี่แก้วอะตาย
สบายบือ
สะดือโบ
โนเว
Station
No way station No way station ไม่
กิ๊บเก๋
ยูเรกา
ไม่ได้ยินนานมาก
รส
สแมน
อยากให้กระดูกไขข้อทำงานแบบเลิศๆนะ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นเวลเฟก
7 เม็ดเอาอยู่
ขี้จุ
เบเบ
ขี้ขุ
อาโนเนะ
เฟี้ยวฟ้าว
มะพร้าวแก้ว
ใช่
ต่อไปนะคะ สุดสวิง
ลิงโก้
อีโต้บัม
คำสุดท้าย ผิวขาว
กระจ่างใสต้องบูสเตอร์ค่ะ บูสเตอร์ บูสเตอร์ส้ม ผิวขาวกระจ่างใสคูณ 2 ราคา 390 บาท